สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำนะครับการต่อกันดูดนะครับ นะตัว เมนที่สามารถกันดูดได้นะครับ ก็ จะมีสัญลักษณ์บอกนะครับนะอย่างตัวนี้จะเขียนบอกว่า RCBO นะครับ RCBO นะครับ นะตัวนี้ก็จะ สามารถป้องกันการ นะดูด หรือนะครับช็อต วิธีการต่อที่เพื่อนๆถามมานะครับว่าแนะนำการต่อกันดูดให้หน่อยนะครับ ก็ จะใช้ นะตัว nano ตัวนี้นะครับเป็นตัวแนะนำนะครับ ซึ่งตัว nano ตัวนี้ถ้าเป็นตัวใหม่ก็จะมี นะสติกเกอร์ติดออกมานะครับว่าสายไฟจากมิเตอร์เข้า ด้านบนนี้เท่านั้นนะครับก็จะมีระบุไว้ว่าอันนี้เป็นช่อง neutral นี้เป็นช่องไลน์นะครับ นี่เขามีคำเตือนให้ด้วยนะครับการต่อสายไฟไม่ถูกต้อง จะทำให้เบรกเกอร์ชำรุดเสียหายได้นะครับ นี่มีสัญลักษณ์มานะครับ นะมิเตอร์วิธีการต่อสาย นะ neutral ก็ต้องเข้า neutral line ก็ต้องไลน์นะออกจาก RCBO ไปถึงจะเป็นโหลดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวผมแกะสติกเกอร์ตัวนี้ออกก่อนนะครับ ก็จะ เห็นช่องสกรูตรงนี้นะครับ นี่จะเป็นแบบขาเลื่อนล็อกนะครับ เดี๋ยววาง ผมจะใช้สายนี้นะครับสมมุติให้ เป็นเมนนะครับที่มาจากเสาไฟของการไฟฟ้านะครับ เราจะใช้เป็นตัวอย่างก่อนนะครับ จะเอาเข้ามาด้านหลังของกล่องตัวนี้นะครับ ผมจะกำหนดให้สีขาวตัวนี้นะครับเป็น neutral แล้วกันนะครับตัว neutral ก็คือสายดินหรือ สายที่ไม่มีไฟนะครับ neutral ผมจะเข้านี้นะครับ ผมจะให้เข้าที่ช่อง ตัวนี้จะเขียนบอกว่าตรงนี้เป็น สัญลักษณ์กราวนะครับ หรือสายดินนั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้ผมจะให้เป็น ลายนะครับหรือสายไฟนะครับ เข้านี้เลยนะครับช่องที่หนึ่ง ส่วนช่องนะครับ นิวตรอนตัวนี้นะครับ ให้ต่อมาเข้ากับตัวนี้เลยนะครับ ผมจะสมมุติให้นะครับ ต่อช่อง เดียวกันนะครับ เหมือนกันนะ นะจะต่อช่องนี้ นะช่องนี้ก็ได้นะเพราะว่า ทองแดงถึงกันหมดนะครับนะ และทีนี้สายกราวนะสายกราวคือสายดินที่เราตอกสายดินนะครับ ระบบกันดูดจะมีสายกราวที่ตอกสายดินนะ อันนี้ผมสมมุติให้เป็นสายดินที่ ตอกกราวมาแล้วนะครับ จะเข้าตรงไหนนะครับ ผมก็จะเข้าตรงนี้เลยนะครับ จะยากหน่อยเพราะว่าทำในกล่องนะครับ ก็จะเข้ากับสายนิวตรอนที่มาจากไฟฟ้าครับนี่ นะฮะ อันนี้เป็นสายกราวนะครับ เห็นไหมฮะว่ามารวมกันตรงนี้นะครับมีสาย นิวตรอนที่มาจากไฟฟ้า นะแล้วก็ มาเข้า นะครับตัว RCBO ตัวนี้นะเบรกเกอร์ตัวนี้ แล้วก็มีสายดินด้วยนะครับนะฮะมารวมกันอยู่ตรงนี้จุดเดียวนะครับ นะฮะอันนี้คือทางเข้านะครับ ทีนี้เรามาดูทางออกนะครับ นะทางออกก็คือตัวนี้นะครับ นะ นิวตรอนและช่องที่สองนี่ก็คือช่องลายนะครับ นะก็จะมีลูกเล็กมาช่วยนะครับนะผมจะเอาลูก สี่สิบหกนะฮะ มาใส่ครับ เห็นไหมฮะ ถ้าเราซื้อชุดนี้มาเนี่ยฮะมันจะมีทองแดงนะทองแดงบาร์แบบนี้มาให้นะครับ นะเพื่อที่จะให้เราเชื่อมจาก สองมาลูกนะฮะเชื่อมจากสองมาลูกนะครับ ช่องข้างล่างครับจะมี เราก็ใส่เข้าไปก็จะมีลูกอื่นๆนะใส่นี่ผมจะสาธิตแค่ลูกลูกนี้ลูกเดียวนะ ลายจะวิ่งมานะตรงนี้นะครับ ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ไฟไฟจะวิ่งมาทางนี้นะครับแล้วก็จะใช้ตัวนี้ดันขึ้นเพื่อให้ไฟออกช่องนี้นะครับ ข้างบนนะครับเพราะนั้นเราจะใช้ทางออกทางนี้ในการใช้เป็น นะอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือโหลดนะครับ ทีนี้นะไอตัวทางออกตรงนี้จะไปตรงไหนนะครับ อ้าวนะครับ ผมจะใช้สีขาวไม่ทราบว่ามันจะมองเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองหาสีอื่นมานะครับ ครับผมจะใช้สายสีฟ้าหรือสีน้ำเงินตัวนี้นะครับแทนนะครับ จากนะครับนิวตรอนทางออกนะครับ เพื่อที่จะมาใส่นะครับ นิวตรอนนะของระบบโหลดนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าสองบาร์นี้นะ แยกกันนะครับนะสองบาร์นี้มันจะแยกกันนะครับ อันนี้คือ bar ground อันนี้คือ bar neutral นะครับเนี่ยทองแดงตรงนี้จะแยกกันสองตัวนี้นะครับไม่รวมกันนะครับ ทางออกจะมาทางนี้นะครับ นิวตรอนมาใส่นิวตรอนทางออกนะครับ โอเคครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ การต่อใช้นะผมจะลองต่อปลั๊กดูนะครับ ปลั๊กที่มีแบบระบบกราวนะครับผมจะลองต่อปลั๊กแบบระบบกราวดู โดยมาตรฐานก็คือ สายสีน้ำตาลนะจะเป็นสายลาย นะหรือสายไฟ สายสีฟ้านะครับจะเป็นสาย นะนิวตรอนนะครับและสาย นะเขียวคาดเหลืองจะเป็น สายดินนะครับระบบปลั๊ก นะรุ่นใหม่จะเป็นปลั๊ก สายดินด้วยนะมาพร้อมกันนะ ก็คือแบบนี้นะครับนะแบบนี้นะครับ โดยปลั๊กรุ่นใหม่นะครับก็จะมีสัญลักษณ์บอกว่าช่องนี้จะเสียบอะไรนะ อย่างตัวนี้นะครับกำหนดไว้ว่าเป็น L คือ line นะ อันนี้ N นะครับ N ตัวนี้คือนิวตรอนแล้วก็สัญลักษณ์ นะสัญลักษณ์นะที่เป็น วงกลมแล้วก็ นะมีขีดขีดขีดเนี่ยนะฮะก็คือสัญลักษณ์ของสายดินนะครับ นะสายดินนะครับ ข้างหน้าก็จะเขียนบอกเหมือนกันนะครับเนี่ยนะฮะ สังเกตดีๆนะครับเนี่ยจะมีสัญลักษณ์สายดิน ส่วนตัวนี้จะมีสัญลักษณ์นะ นิวตรอนนะฮะเนี่ย N N นิวตรอนส่วนตัวนี้ line นะครับนี่เห็นไหมฮะหรือนะสังเกตว่าลายจะช่องแคบกว่านะฮะเนี่ยมันจะแคบกว่า นี่มันจะใหญ่ ตัวที่ใหญ่กว่าจะเป็นนิวตรอนนะครับ นะนิวตรอนหรือสายดินนะครับ ไฟจะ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 เล็กกว่านะฮะ เนี่ยนะฮะ อ่ะทีนี้นะครับผมจะเริ่มต่อจากทางออกนะครับ ลูกย่อยนะครับ ช่องนี้เลยนะครับมีช่องอยู่ใส่เข้าไป เห็นไหมฮะ ลูกย่อยนะครับ นี่ก็สายดินนะครับหรือสายนิวตรอนนะ อันนี้คือสายดินนะครับ จะต่อที่นี่นะครับ ต่อกับ สามเส้นนี้นะฮะ นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับนี่ปลายสาย ผมจะลองต่อดูนะครับที่กำหนดเอาไว้ว่า สาย L นะครับลายให้ใส่ช่องนี้นะครับรุ่นนี้จะเป็นแบบรุ่นเสียบ ก็ให้อยู่ในระดับพอดีสายเข้าไปถึงพอดีครับ กึ๊บแบบนี้นะฮะ นี่ก็ เป็นนิวตรอนนะครับ อันนี้ลายนะครับ นิวตรอน ครับเสียบเข้าไปให้แน่นนะครับ แล้วก็ตามด้วยสายดินนะครับ สายกราวสายดิน ครับ จะได้แบบนี้นะครับ ตัวกันดูดนั้นทำงานยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับ วิธีการก็คือต้องจ่ายไฟให้ถูกนะครับ ช่องที่หนึ่งนี้คือสายลายหรือสายไฟ ช่องที่สองนี้ neutral นะหรือสายดินนะ ครับ คือไอ้นี้มีไฟ ไอ้นี้ไม่มีไฟนะครับ ดังนั้นก็ใช้ test lamp หรือว่าไขควงเช็คไฟนะครับเช็คดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองจ่ายให้ดู ครับหลังจากที่ผมจ่ายไฟมาแล้วก็จะเช็คดูนะครับว่าถูกต้องไหมนะครับ เนี่ยนะฮะไฟขึ้นนะครับ เนี่ยแสดงว่าถูกนะครับ ไฟต้องเข้าช่องที่หนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้ไม่มีไฟนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้วิธีการนะครับเช็คว่าระบบ C RCBO เนี่ยนะครับทำงาน ได้จริงไหมนะครับ ก็มีวิธี test นะครับ เพราะว่า RCBO นี่จะจับ ความต่างศักย์นะครับ คือการทำงานของระบบไฟฟ้าถ้าเรา ถูกไฟช็อตนะหรือไฟรั่วนะครับมันจะเกิดการต่างศักย์ที่ระหว่างดินกับ neutral นะครับตรงนี้ นะตรงนี้กับตรงนี้จะทำงานไม่เท่ากันนะครับ นะเวลา เวลาเราถูกไฟดูดปั๊บนะมันเหมือนกับว่าไฟมันจะวิ่งผิดปกตินะครับมันก็ RCBO นี่ก็จะตัดนะครับ นะ ผมจะ สมมุตินะครับว่า สมมติว่าสายสีขาวเนี่ยนะครับเป็นคนกันแล้วกันนะครับสายสีขาว เป็นคนนะครับนะกำลังทำงานอยู่นะครับเนี่ยผมจะเปิดออนนะครับ เปิดออนมานะครับ นะเปิดออน นะไฟวิ่งมาหรือยังครับนี่ไฟวิ่งมาแล้วนะครับ ปิดไม่มีไฟ ปึ๊บ ไฟวิ่งมาแล้วนะมาที่ไหนครับมาที่ปลั๊กแล้วนะครับเห็นไหมฮะ มาที่ปลั๊กแล้วครับช่องลายถูกต้องนะครับมา มาที่ช่องลาย ตรงนี้ต้องไม่มีไฟตรงนี้ต้องไม่มีไฟ ครับ ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับการต่อกันดูดนะครับ RCBO ที่เพื่อนๆถามมานะครับ อย่าลืมนะครับว่าต้อง ตอกสายดินนะครับ นะแล้วก็เอา สายดินนะครับ มาต่อ กับสาย neutral ของการไฟฟ้านะครับ แล้วถึงจะเข้านะครับช่อง neutral ตัวนี้นะครับ ทางเข้า เรียบร้อยนะครับ